สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มา Update ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญ ห้า เหตุการณ์ที่สายเทรดไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้มีการนำเสนอ Proposal หนึ่งหนึ่งห้าเก้าเจ็ด เกี่ยวกับ USTC Re-Peg และ Proposal นี้มีคุณ Edward Kim เป็นผู้ support ทางด้าน Ai เข้ามาร่วมด้วยนั่นเองครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เรามาดูคริปโต bubble กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้มีทั้ง bubble ฟองสบู่ สีแดง สีเขียว ลูกใหญ่ๆ โตๆ กันอย่างทั่วหน้านะครับ ก็ติดลบหนักๆก็มี Aave นะครับแล้วก็กาว่านะครับ แล้วก็ เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับ ทั้ง สาม เหรียญนี่บวกแรงมากนะครับ เมื่อวัน สอง วันที่ผ่านมานะครับ วันนี้มีเนียนะครับ บวกไปถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เหรียญ เอ พี อี นะครับ แล้วก็ อิง แล้วก็เซนนะครับ ก็หลายๆเหรียญก็บวกกันพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาดู Luna Classic กันดีกว่า Luna Classic มีไหนไม่ได้ผมหาไม่เจอ อืม อยู่ อ๋อ อยู่ตรงนี้ โอเคครับ Luna Classic นะครับ วันนี้ก็ติดลบตัวแดงไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเหมือนไม่ได้ลบนั่นเองนะครับ จุดสูงสุดของเขาเมื่อตอนเช้ามืดเลยนะ ไม่ถึงเช้าดีนะครับ ก็แค่ข้ามคืนจากวันที่ ยี่สิบห้า มาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็ช่วงเวลาตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบหก นั่นเอง ราคาจุดสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว เก้าร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาเที่ยงครึ่งนะครับของวันที่ ยี่สิบหก เช่นกันนะครับ ราคา Luna Classic นะครับ อยู่ในจุดต่ำสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว เก้าร้อยสาม ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ และณตอนนี้นะครับ เวลา สองทุ่มถ้วนๆเนาะ หรือว่า สองทุ่มครึ่งนะตอนนี้นะครับ ราคาของ Luna Classic อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว เก้าร้อยสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ อันดับของเขาก็ยังคงที่อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็ยังไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงในวันนี้นะครับ โอ้โห มีการขยับอย่างรวดเร็วเลยนะ โอ้โห กลายเป็นบวก สามเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ Luna Classic นะครับ เมื่อกี้นะครับ อัปเดตทันทีทันตาเห็นเขียวทันควันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู Bitcoin Halving กันดีกว่านะครับ Bitcoin Halving นะครับ เหลือเวลาอีก สองร้อยแปดสิบ วันกับอีก เก้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เหลือจำนวนบล็อกอีก สี่หมื่นสาม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บล็อกนั่นเองนะครับ ตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับ ก็เราจะติดตามการ Halving Countdown กันจนเหลือวันสุดท้ายกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อดูว่าในสิ้นปีนี้หรือว่าเมษาปีหน้านะครับ Bitcoin จะพุ่งไปถึงเท่าไหร่ อาจจะถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์เลยก็เป็นได้นะครับ อันนี้ผมกาวเองนะ <laughs> อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ โอเคครับ เรามาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ห้า อีเวนต์สำคัญสำหรับนักเทรดนะ ควรจับตามองแบบอย่าคลาดสายตาเลยนะครับ ว่าสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับ มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่สายเทรด แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบคริปโตห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ เหตุการณ์สำคัญที่จะมีผลต่อทิศทางของราคาบิตคอยน์และคริปโตนะครับ ก็จะมีวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ คุณเจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ จะออกมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อนะครับ อีกครั้งนะครับ โดยแกน่าจะออกมาพูดเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ยี่สิบห้า basis point ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ และมีแนวโน้มว่ายังคงยืนหยัดว่าผมจะเพิ่มดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะ แต่ก็ดูเหมือนว่าสาวกคริปโตทั้งหลายก็คงไม่สะเทือนแล้วมั้ง เริ่มชินกันแล้วนะครับ ต่อมาอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นวันถัดมาเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ สำนักงานวิเคราะห์เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะออกมาประกาศตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญทำนายว่า จี ดี พี จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงแม้ว่า จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกานั้นจะต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ แต่ก็มีการคาดการณ์ว่ามากกว่าครั้งที่แล้วนะครับที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ หวังว่าการเติบโตครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นเนาะสำหรับตัวเลข จี ดี พี ในครั้งถัดๆไปนะครับ ในวันถัดมานะครับวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับสำนักงานวิเคราะห์เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับจะมาเผยแพร่ดัชนีราคาจากรายจ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลนะครับ หรือว่าตัวเลข พี ซี อี นั่นเองนะครับ แล้วก็ในวันเดียวกันนะครับ การปิดตลาดบิตคอยน์รายเดือนและรายไตรมาสนะครับ ก่อนที่สัญญา Bitcoin Option มูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์จะหมดอายุลงในวันที่ สามสิบ ซึ่งอาจจะทำให้ราคาบิตคอยน์นั้นเกิดความผันผวนอย่างรุนแรง แต่ก็เป็นระยะเวลาเพียงแค่สั้นๆนะครับ แต่ผมดูแล้ว สาม วันนี้ไม่สั้นแน่นอน ดูทรงแล้วอาจจะมีการดีดตัวขึ้นสูง หรือว่าจะร่วงลงต่ำอย่างรุนแรงก็เป็นไปได้นะครับ นั่นแหละครับ ก็สายเทรดสายคริปโตหลายนะครับ ก็ระมัดระวังกันให้ดีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นะครับ ก็ระมัดระวังตั้ง stop loss กันไว้ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin อี ที เอฟ Future กลับมาแล้วนะครับ ข้อมูลเผยว่ากองทุน บี ไอ ที โอ มีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามามากที่สุดในรอบปีกันเลยทีเดียวนะครับ โดยคุณอีริกนะครับนักวิเคราะห์ อี ที เอฟ ระดับอาวุโสของ Bloomberg นะครับได้สังเกตเห็นถึงเม็ดเงินจำนวนมากที่ไหลเข้าสู่ ProShares นะครับ Bitcoin Strategy นะครับ อี ที เอฟ บี ไอ ที โอ นั่นเองครับ ซึ่งเป็นกองทุน Bitcoin Future อี ที เอฟ นี้นะครับ ซึ่งเขาได้มองเห็นว่านะครับมีการไหลเข้าของเม็ดเงินจำนวนมากที่สุดในรอบปีที่ระดับ หกสิบห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวนะครับ และมีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวนะครับ และยังไม่พอนะครับ คุณอีริกได้กล่าวว่า บี ไอ ที โอ เนี่ยค่อนข้างติดตามราคา Bitcoin ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ราคาอาจจะต่ำกว่าราคาจริงประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งกองทุน บี ไอ ที โอ นี้สามารถทำกำไรสูงสุดถึง ห้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้เองครับ แล้วก็จากการให้ความสนใจของนักลงทุนเนาะยังพบได้ว่ามีความสนใจใน Bitcoin Future เพิ่มขึ้นทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ นับตั้งแต่ BlackRock นั้นได้ยื่นข้อเสนอจัดตั้งกองทุน Bitcoin Spot อี ที เอฟ ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ แพลตฟอร์มนะครับ Deribit นะครับ ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายคริปโตออปชันนะครับ ก็ได้เห็นอัตราการเปิดสัญญา Bitcoin Future โอ ไอ นะครับ เพิ่มสูงขึ้นนับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ โดยมูลค่าอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่ามีผู้คนให้ความสนใจเกี่ยวกับโลกคริปโตมากขึ้นนะครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของขาขึ้นหรือว่าตลาดกระทิงของ Bitcoin และคริปโตนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นข่าวนะครับ ซี อี โอ Blockchain ออสเตรเลียนะครับ ลั่นนะครับ อย่าให้ประเทศเป็นเหมือนสหรัฐนะ ที่ใช้อำนาจควบคุมอุตสาหกรรมคริปโตนั่นเองนะครับ ก็ทาง ซี อี โอ นะครับได้ออกมาลั่นว่าอย่าให้ออสเตรเลียนะครับเป็นเหมือนสหรัฐนะครับ ที่ใช้อำนาจในการควบคุมคริปโตนะครับ และเขาชี้ว่าให้เดินตามแบบ สาม ประเทศนี้ดีกว่า และซึ่ง สาม ประเทศนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะครับ คุณไซมอนนะครับ ซี อี โอ คนใหม่ของ Blockchain ออสเตรเลีย องค์กรสนับสนุนเทคโนโลยีบล็อกเชนสัญชาติออสเตรเลียนะครับ ก็เขาได้ออกมาบอกหน่วยงานรัฐว่าเอาแบบอย่างการกำกับตลาดสินทรัพย์ดิจิตอลอย่างอังกฤษฮ่องกงและสิงคโปร์ดีกว่านะ แต่อย่าใช้แบบสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ เพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายโดยใช้อำนาจรัฐก็เปรียบเสมือนการถือค้อน <laughs> รัฐเนี่ยมันถือค้อนอยู่แล้วแหละ และมองทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนตะปูคือตอกมันเข้าไป ตอกย้ำว่าตีให้จมดินก็คือผมไม่คิดว่ามันเป็นวิธีที่เหมาะสมนะครับสำหรับประเทศออสเตรเลียที่จะเอาเยี่ยงอย่างนั่นเองนะครับโดย ซี อี โอ ของบล็อกเชนออสเตรเลียนะได้มองเห็นว่า เซก นะครับเดินหน้ากวาดล้างตลาดคริปโตอเมริกาอย่างหนักหน่วงเกินไปนะครับไม่สนขื่อสนแปไม่สนว่ากฎหมายมันจะเสร็จหรือยังนะเกี่ยวกับคริปโตนะก็จัดหนักจัดเต็มกันไปเต็มที่นะครับและในทางตรงกันข้ามนะครับทางประเทศอย่างอังกฤษฮ่องกงและสิงคโปร์นะครับที่เจ้าตัวได้ออกมากล่าวถึงว่ามีมาตรการควบคุมตลาดที่เป็นมิตรต่อทั้งนักลงทุนทั้งบริษัทผู้ให้บริการคริปโตนะครับอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับคุณลิซี่ที่มีนโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมเทคโนโลยีต่างๆนะครับและก็ทางฮ่องกงที่เปิดให้ประชาชนสามารถซื้อขายคริปโตเป็นครั้งแรกเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะก็คือเขาอยากให้ประเทศออสเตรเลียของเขานะครับเปิดกว้างเกี่ยวกับตลาดคริปโตให้มากขึ้นนะครับและก็ออกกฎหมายที่ควบคุมดูแลทั้งผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการในการซื้อขายคริปโตนั่นเองนะครับก็อย่าเอาแบบสหรัฐนะ <laughs> ถือค้อนไล่ทุบชาวบ้านเขาไปทั่วเลย <laughs> อย่างเซกนะครับ <laughs> โอเคครับเรามาติดตามเกี่ยวกับ Luna Classic กันดีกว่านะครับก่อนอื่นเรามาดู status ของ Luna Classic กันในวันนี้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับยอด staking ของ Luna Classic นะครับก็อยู่ที่หนึ่ง trillion กับอีก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ล้าน LUNC กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการ staking เพิ่มอีก เจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้าน LUNC นะครับส่วน transaction นะครับก็อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสี่ transaction นะครับก็มีการใช้งานต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันประมาณนี้อยู่แล้วเนาะก็อาจจะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้นะครับต่อมาเรามาดู Total Supply ของ Luna Classic กันดีกว่านะครับเมื่อวานมีการ burn Luna Classic ไปมากถึง สี่สิบเอ็ด ล้าน LUNC กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้มีการ burn ไปมากถึง ยี่สิบสี่ ล้าน LUNC แล้วนะครับถึงแม้จะไม่ครบวันก็ตามนะครับต่อมาเรามาดูของ USTC กันดีกว่านะครับเมื่อวานมีการ burn USTC ไปมากถึง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบแปด USTC เลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้ยังไม่ครบวันก็มีการ burn ไปมากถึง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสิบสอง USTC กันเลยทีเดียวนะครับส่วน ratio การ staking นะครับตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับบวกจากเมื่อวานถึง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่ามีการเติบโต ทางด้านการ staking กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ผู้คนเริ่มหลั่งไหลเข้ามา staking กันแล้วนะ หลังจากมี proposal เกี่ยวกับการ repeg ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคครับ เรามาดูข่าวแรกเกี่ยวกับ Luna Classic กันเลยดีกว่านะครับ ชุมชน Terra Classic นะครับสนับสนุน USTC Re-Peg และข้อเสนอของทีม Quant นะครับส่วนเนื้อหาสำคัญสำคัญก็คือ นักพัฒนาทีม Quant นะครับ ซึ่งจะทำงานบน USTC Re-Peg ให้กลับมาสู่ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ทีมนักพัฒนา Joy แอล วัน Task Force จะตั้งค่าให้ช่วยเหลือทีม Quant ในการตรึงราคา USTC ให้กลับมา หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐอีกครั้งนะครับ โดยข้อเสนอนี้นะครับ คุณ Redline Drifter นะครับหนึ่งในสมาชิกของทีม Quant นะครับ ได้ออกมาประกาศแล้วว่า ตอนนี้เราได้ยื่นข้อเสนอ proposal นะครับที่ หนึ่งหนึ่งห้าเก้าเจ็ด นะครับ เนื้อหาก็คือ USTC Stable Algo Quant Team นะครับ ก็ข้อเสนอเกี่ยวกับการ Re-Peg USTC นั่นเองนะครับ โดยตอนนี้นะครับชุมชนได้ให้ความชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ เกี่ยวกับข้อเสนอนี้นะครับ และได้รับคะแนนเสียงที่โหวตว่า yes นะครับ หรือว่าใช่มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบ่งชี้ว่าชุมชนมีการสนับสนุนการสร้างแบบจำลองเกี่ยวกับแผน USTC Incremental นะครับ Re-Peg Buyback และ Staking Swap นะครับ ก็ถือว่ามีการตอบรับอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับ ตามข้อเสนอของทีม Quant นะครับ ต้องการเงินทุนมากถึง สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวในการใช้จ่ายในเดือนแรกนะครับ โดยทีม Quant นะครับ รวมถึง Redline Drifter นะครับ Faffy Alex Bilbo Baggins นะครับ และก็ c l y Jack นะครับ เป็นหนึ่งในทีมที่มาทำงานในเกี่ยวกับ USTC Re-Peg นั่นเองนะครับ โดยมีคุณ Edward Kim นะครับ ผู้พัฒนาเกี่ยวกับ Ai นะ เข้ามาอาสาสมัครเป็นทีมเสริมนะครับ หรือว่าให้คำปรึกษาต่างๆ ในการ Re-Peg ในการทดสอบครั้งนี้โดยใช้แอป Ai ในการตรวจสอบย้อนหลัง และตรึง USTC แบบใหม่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่า Proposal นี้มีคุณ Edward Kim เข้ามาร่วมทีมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่มีความน่าสนใจมากที่สุดนะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับ ก็ถือว่าชุมชนต้องการให้ USTC Re-Peg กลับไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐในเร็วๆวันนี้นั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆ คนไหนชื่นชอบก็ไปช่วยร่วมโหวตกันได้นะ โอเคนะครับ ต่อมาเป็นข่าวคุณ Redline นะ ออกมาทวิตนะครับ เมื่อเวลา แปดนาฬิกานะครับ ของวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ ก็เอามาพูดนะครับ นี่คือ Utility ในโลกแห่งความเป็นจริงสำหรับ USTC ขอบคุณสำหรับงานทั้งหมดที่คุณกำลังทำนะ พูดถึงเล็กนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเล็กเขาทำอะไรนะครับ เล็กได้ออกมาทวิตในนี้นะครับว่าการโจมตีคริปโตเคอเรนซีและการแลกเปลี่ยนได้ลดลงในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการยอมรับมากขึ้นในฝั่งตะวันตกไอ้คำว่าตะวันตกก็น่าจะโซนเอเชียนั่นแหละ ก็โซนเอเชียเริ่มกระตือรือร้นเกี่ยวกับโลกคริปโตมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เขาเชื่อว่าเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นในการประคบประหงมฟื้นฟู ยู เอส ที ซี นั่นเองนะครับ และเขาได้ยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับ SimpleX นะครับ เพื่อผสานรวม ยู เอส ที ซี และ LUNC นะครับ เข้าร่วมกับช่องทางการชำระเงินของพวกเขาด้วยนะครับ และนี่เป็นการประสานการใช้งานมากถึง ยี่สิบเอ็ด แห่งของเทอร่าด้วยนะ ก็ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นเกี่ยวกับการรองรับการใช้งานในการชำระเงินของ LUNC และ ยู เอส ที ซี อีกด้วยนะครับ และนี่ถือว่าเป็นข่าวเนาะเกี่ยวกับการใช้งานจริงของ LUNC และ ยู เอส ดี ซี นั่นเองนะครับ ก็ถือว่านี่เป็นข่าวดีอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนนั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้ก็มีข่าวสำคัญสำคัญหลาย ๆ อย่างเลยเนาะที่มาออกเล่าให้กับเพื่อนๆ ทุกคนได้รับฟังกันนั่นเองนะครับ รับฟังรับชมนี่แหละ ก็มี ห้า เหตุการณ์เนาะที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ห้า เหตุการณ์ก็จะมีอะไรตัวเลข จี ดี พี ตัวเลข พี ซี อี แล้วก็เกี่ยวกับสัญญาของ Bitcoin นะครับ ที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ นั่นเอง ก็อีกหลาย ๆ เหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นรวมถึง proposal ที่สำคัญมาก ๆ เกี่ยวกับการจำลองการ Re-peg ยู เอส ที ซี ที่เกิดขึ้นโดยสนับสนุนเบื้องหลังจากคุณ Edward Kim นะครับ ที่เอา Ai มาช่วยจับการตรวจสอบการตรึงราคาและเหตุจำลองเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ในการ Re-peg นั่นเอง ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ